แจ่วน้ำมะขามหลังจากที่ผมลงเมนูปิ้งๆย่างๆไปแล้วทานกับน้ำจิ้มแจ่วน้ำมะขามนะครับมีเพื่อนๆสอบถามเข้ามาเยอะมากเลยว่าทำยังไง วันนี้เรามาลองทำกันดูครับ เริ่มจากเราต้มน้ำเลยนะครับ แล้วก็นำมะขามเปียกนะครับลงไปละลายขยีขยีเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะเทใส่กระชอนแล้วผมจะบี้บี้บี้นะครับเพื่อให้เนื้อมะขามเปียกเนี่ยเขาออกมาครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะได้มะขามเปียกแบบเข้มข้นเข้มข้นเลยครับ เราจะปรุงรสเพิ่มเติมด้วยนะครับน้ำตาลมะพร้าวครับแล้วก็น้ำปลาครับ เราจะคนให้น้ำตาลละลายเลยนะครับ เห็นไหมครับน้ำจะใสขึ้น แล้วก็ปล่อยไฟเคี่ยวเรื่อยๆนะครับด้วยไฟเบาๆครับ แล้วก็ทิ้งไว้ หลังจากนั้นนะครับเรามาเทใส่ถ้วยครับ น้ำมะขามจะมีความเข้มข้นขึ้น และปรุงรสเพิ่มเติมด้วยพริกป่นคั่วหอมๆข้าวคั่วหอมๆแล้วก็โรยผักโรยสักนิดนึงด้วยต้นหอมและผักชีฝรั่งซอย บีบมะนาวสักนิดนึงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะครับ แจ่วน้ำมะขามไม่ยาก ลองทำกันดูนะครับ